ผู้ทำสัตรูทำให้ดำรงอยู่ในยะที่หนึ่งพิคุทั้งหลายพิขุพวกที่แสดงอธรรมว่าเป็นอธรรมพิขุเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้ได้รับประโยชน์ทำมหาชนให้ได้รับความสุขเป็นไปเพื่อความเจริญแก่มหาชนและเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ภิกุทั้งหลายภิกุเหล่านั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากและได้ชื่อว่าดำรงสัทธธรรมนี้ไว้อีกด้วยภิกุทั้งหลายภิกขุพวกที่แสดงธรรมว่าเป็นธรรมภิกขุเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้ได้รับประโยชน์ทำมหาชนให้ได้รับความสุขเป็นไปเพื่อความเจริญแก่มหาชน และเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพิกุทั้งหลายพิกุเหล่านั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากและได้ชื่อว่าดํารงสัตธธรรมนี้ไว้อีกด้วยพิกุทั้งหลายพิกุพวกที่แสดงสิ่งที่ไม่ใช่วินัยว่าไม่ใช่วินัยพิกุเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้ได้รับประโยชน์ ทำมหาชนให้ได้รับความสุขเป็นไปเพื่อความเจริญแก่มหาชนและเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพิกุทั้งหลายพิกุเหล่านั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากและได้ชื่อว่าดำรงสัตธธรรมนี้ไว้อีกด้วยพิกุทั้งหลายพิกุพวกที่แสดงวินัยว่าเป็นวินัย พิกขุเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้ได้รับประโยชน์ทำมหาชนให้ได้รับความสุขเป็นไปเพื่อความเจริญแก่มหาชนและเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายภิกขุทั้งหลายภิกขุเหล่านั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากและได้ชื่อว่าดํารงสัทธธรรมนี้ไว้อีกด้วย ภิขุทั้งหลายภิกขุพวกที่แสดงสิ่งอันตถาคตไม่ได้พาสิทธ์ไม่ได้กล่าวไว้ว่าตถาคตไม่ได้พาสิทธ์ไว้ไม่ได้กล่าวไว้ภิกขุเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้ได้รับประโยชน์ทำมหาชนให้ได้รับความสุขเป็นไปเพื่อความเจริญแก่มหาชนและเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุข ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพิกุทั้งหลายพิกุเหล่านั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากและได้ชื่อว่าดํารงสัตธรรมนี้ไว้อีกด้วยพิกุทั้งหลายพิกุพวกที่แสดงสิ่งอันตถาคตได้พาสิทธ์ได้กล่าวไว้ว่าตถาคตได้พาสิทธ์ไว้ได้กล่าวไว้พิกุเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้ได้รับประโยชน์ ทำมหาชนให้ได้รับความสุขเป็นไปเพื่อความเจริญแก่มหาชนและเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพิกุทั้งหลายพิกุเหล่านั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากและได้ชื่อว่าดำรงสัตธธรรมนี้ไว้อีกด้วยพิกุทั้งหลายพิกุพวกที่แสดงกรรมอันตถาคตไม่ได้ประพฤติปฏิบัติมา ว่าตถาคตไม่ได้ประพฤติปฏิบัติมาพิกุเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้ได้รับประโยชน์ทำมหาชนให้ได้รับความสุขเป็นไปเพื่อความเจริญแก่มหาชนและเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพิกุทั้งหลายพิกุเหล่านั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมาก และได้ชื่อว่าดํารงสัตธรรมนี้ไว้อีกด้วยพิขุทั้งหลายพิกุพวกที่แสดงกรรมอันตถาคตประพฤติปฏิบัติมาว่าตถาคตได้ประพฤติปฏิบัติมาพิกุเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทํามหาชนให้ได้รับประโยชน์ทามหาชนให้ได้รับความสุขเป็นไปเพื่อความเจริญแก่มหาชนและเป็นไปเพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายภิขุทั้งหลายภิกุเหล่านั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากและได้ชื่อว่าดำรงสัตธธรรมนี้ไว้อีกด้วยภิขุทั้งหลายภิกุพวกที่แสดงสิ่งอันตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ว่าตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ภิกุเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้ได้รับประโยชน์ ทำมหาชนให้ได้รับความสุขเป็นไปเพื่อความเจริญแก่มหาชนและเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพิกุทั้งหลายพิกุเหล่านั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากและได้ชื่อว่าดํำรงสัตธธรรมนี้ไว้อีกด้วยพิกุทั้งหลายพิกุพวกที่แสดงสิ่งอันตถาคตได้บัญญัติไว้ ว่าตถาคตได้บัญญัติไว้พิกุเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทํามหาชนให้ได้รับประโยชน์ทำมหาชนให้ได้รับความสุขเป็นไปเพื่อความเจริญแก่มหาชนและเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพิขุทั้งหลายพิขุเหล่านั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากและได้ชื่อว่า ดำรงสัต์ธรรมนี้ไว้อีกด้วย